สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายมื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำสาววานรค่ะพี่น้อง มาเบิ่งว่าสาววานรได้อีหยังสู่พี่น้องกินเนาะมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้พี่น้องใส่เห็ดหูหนูเนาะ บ้านเฮาเพิ่นใส่ ปลาหมึก สาววานรบ่มีสาววานรใส่ปลาอันหัวขาดค่ะพี่น้องปลาคิโก ใส่อันซุกินี่แทนบวบค่ะ แล้วก็หน่อไม้เห็ดหูหนูพี่น้องเก็บมาสดๆเก็บมาได้หลายอาทิตย์แล้วพี่น้องห่อกระดาษอันไว้เนาะมากินนำสาววานร แซ่บน้อง ถ้าบ่มีอันเนาะ เมื่อวานไปร้านเอเชียมาค่ะได้ยานางมา แซ่บค่ะพี่น้อง แกงฮ้อนๆ อยากกินแกงใส่ปลาหมึกเหรอพี่น้องบ่มี พริกแพงเอาปลาคิโกใส่เลยค่ะ แซ่บคือกันค่ะ หิวข้าวพี่น้อง มาเว้าหลายยายห่าง ช่วงนี้ก็ยังปลูกหยังบ่ได้พี่น้องหนาวเมื่อวานนี้ก็หนาว9องศา แซ่บพี่น้อง แต่ว่าน้ำยานางบ่อยากเขียวปานใด มาเด้อพี่น้องเริ่มเอิ้นพี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาว เขาลูก กินเผ็ดกับน้ำมูกไหล <coughs> อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง <coughs> ผักอีตู่ก็ถนอมอาหารไว้พุ่นล่ะค่ะยังปลูกบ่ได้จน ยังเอาลงบ่ได้ หนาว เจออากาศจั่งสิลงไปก็ บ่เหลือค่ะ แต่แกงปลาหัวขาดใส่ก็ระวังก้างมันเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ก็แซ่บคือกันค่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวนอนจนจบ มากินนำกันแซ่บๆพี่น้อง มาเบิ่งว่าคลิปหน้าสาวนอนสิพากินหยังเนาะ แล้วก็มากุ้นกันพี่น้อง มื้อนี้แซ่บๆ แกงหน่อไม้ใส่ปลาหัวขาด มาพี่น้อง ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืม จังใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจสาวนอนเด้อค่ะพี่น้อง ฮักกันน้อยๆแต่ฮักกันเป็นโดน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย